วันนี้นะคะเราก็จะมาขายกล่องสุ่มกันนะคะ เป็นกล่องสุ่มราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าร้านเราส่งฟรีให้นะคะ ของข้างในก็มีอยู่แค่สามกล่องเท่านั้นนะคะ ก็ดูน้อยๆแต่ว่าคุ้มแน่นอนนะคะ มีของ iBoom ด้วย แล้วก็เราใส่ Lucky Number ให้ทุกกล่องนะคะ ของแท้สูงสุดน่าประมาณ สามสี่ ชิ้นนะคะ สูงสุดได้ประมาณสี่ชิ้นนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ก็เยอะนะคะ ก็เนี่ยนะคะ ราคากล่องละเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่งฟรี ems นะคะ มี Lucky Number ทุกกล่องนะคะ ก็สนใจนะคะ แอดไลน์ แอดไลน์ตามนี้เลยนะคะ นี่นะ B P S Q U I S H Y นะคะ นี่นะ เป็นกล่องสุ่มเราไม่ให้เลือกนะคะ นี่นะคุ้มเหมือนกันนะคะ คุ้มกว่าที่เราขาย ก็คือขาดทุนเหมือนกันอีกเช่นเคย อันนี้อยู่ที่ราคาสามร้อยเก้าสิบ บาท สองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้สามร้อยเก้าสิบ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้ มีแพ็กเกจให้ตรงนี้นะคะ แพ็กเกจใหม่นะ ยังไม่ได้เปิด นี่ นี่ แล้วมีมินิอย่างอื่นแถมไปให้ด้วยนะคะ ตานี้ นี่กล่องนี้ ก็คุ้มนะคะแทงเกอร์แมวไอวูมหกร้อยห้าสิบ บาท อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นี่นะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ แอดไลน์เมื่อกี้นี้ได้เลยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย